จัดให้เลยค่ะ หั่นราคาเบาๆให้ลูกค้าเลยคันนี้ ราคาท้องตลาดทั่วไปอยู่ที่ประมาณเกือบ เก้าแสนลูกค้า แต่จัดให้แล้ววันนี้จัดให้ตรงที่ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว G นะคะ ลูกค้าคันนี้ปีใหม่ๆ อ่ะ ลูกค้ามาดูเลย ตัวนี้ระบบไฟฟ้าทั้งคัน อ่า นี่คือความสะดวกสบายภายในของรถคันนี้นะคะ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน เกียร์ออโต้ลูกค้าคันนี้ อ่า อ่า ห้องผู้โดยสารนะคะ คันนี้เบาะปรับได้ตั้งแต่เบาะกลางไปจนถึงเบาะข้างหลังเลยค่ะ ปรับได้ทุกเบาะนะ แบรนด์หลักนะลูกค้ามาเลยที่นี่ราคาไม่แรงอย่างที่คิด จัดให้อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยที่นี่ Auto Master Bangna มีราคารถที่ลูกค้าต้องการ สวัสดีค่ะ